มามาพี่น้องมาโอ้ยมาเบิ่งป่าซอยกำเฮ็ดเตี้ยจะไปเก็บเห็ดโอ้ยเขาเรียกหัวคนได้มาเก็บเห็ดเป็นน้องมือเนาะเห็ดที่หยังพูดดิ
เฮ็ดอีหยังที่อยู่ในน้ำบัดนี้
พูดด้วย เห็ดลุยน้ำ นั่นนั่นเห็นปะว่ามันเห็ดเล่นได้พี่น้องเบิ่งป่าด้วยเนี่ยพูดอ่ะเต็มคลองแล้วมีแต่ปลาขาวล้วนๆ
ได้อีหลี
แม่โยนซุ่มมาให้แน่แม่
ไปตึก ไปตึกสะดุ้งสามมือกับอะไรข้อนี้
เดี๋ยวว่าไปสามเราไปเดือนนึง
เดี๋ยวโอ้หมานอยู่พุ่นนะครับอืมหมานอยู่
เห็นปะ นี่ อืม อืมอืมพูดอะค่ะมาเอาของมาพี่จังมาเอามาตั้งไว้แห่โลด
มันมัน
เอาติ่มของเหยียบได้เป็นตัวนึงที่เท้าป่ะครับ
อย่ามันขึ้นมาทางมันลองลองนี่เนี่ย
มันหนักแล้วตัวเนี่ย
มันหนักแล้ววะ
มันหนักมันหนักไปอยู่ไสพวก
โอ้โอ้โอ้ มันมาลองนี่เลยเนี่ยหนูว่าเอาปกกันแหไปสั่นมันดูขี่มาอีกแล้วโอ้บำดึงโซนนั้นมาหลายๆบำดึงโซนนั้นมาหลายๆมันอยู่กันแถบเนี่ยมันมาลองนี่พยานไฟกับพ้อง
ไฟมันมันปวดปานนี้บ่ได้
ผมว่าไป
มันลองนี่หลายผู้ด่าแม่ อืม มันลองนี่มันลองนี่
พูดน่ะขึ้นมาอีกแล้วพูดน่ะ
เออเดี๋ยวมันก็ขึ้นมามันเก่งที่ไงปลาหาวสิบ่ย่านขนดอกเสือโลด
มันบ่ฮู้เมื่อซ้ำ
<laughs>
บ่ได้ว่าล่ะ
อืมรอด
พูดไหนแม่ข้างหลังมาตัวนึง ไปหยาปะ
ลากอีกบ่แม่เอา
ไงมองไงมอง
ที่ทอดสะดุ้งคือจะได้หลายนะ
โอ้โหโหโห
โอ้มาเก่งแท้มาที่หลังมาดังกว่าแท้เอาไปบ่เข่าซ้ำ
ของเราทีเด้ อันอันนั้นมันที
ลากลากลากอีกเพี้ยเพี้ยเพี้ยขึ้นมาหมดเลยละ
โอ้ยอยู่น้ำแห นี่
เตรียมไปหยา
ขึ้นไปเอาขึ้นไปหาเข้า
พูดอะโอ้ขึ้นไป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 เลยไปเลยไปเลยไปเลยเออเอออยู่เลยอยู่อยู่ โอ้
เอามันรอดอีหลีแม่
ปกไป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 หยาพุ่น
เราต้องมาทวนความทรงจำ นานที่ปีหนจ้ะป่าสิมาขืนอ่างนางเขาป่านนี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันงุ้มได้ดอก
อ๋อ มันน่ะเก่งกระดอกกระเดือป่านสิมุดลงไปขี้ดินเว้ย โอ้ยบะมวยจะอยากให้เธอเห็นว่างหันนี่น่ะ บ้าน่ะเห็นปะ กูน่ะนี่มันตีนแหมันมาจมเนาะ แต่ว่ายังมันจมแล้วล่ะให้มันรอดมาเรื่อยๆ
ตู้ตู้ไปอีกตู้ไปอีก
โดดอีกบ่า
ตู้ไปอีกพุ่นไปมองไปหยาพุ่น
โดดที่บ่าแม่ไม่เจ้าทางโค้งนี้
ไปไปมองไปหยาพุ่น
นั่นเขาพอดี
นี่ โอ้พุ่นน่ะลุงเยอะขึ้นไปเยอะขึ้นไปเยอะพุ่นน่ะ เสียง
โอ้
แค่เอาเนี่ยมันตักกัน กระดังกระเตาะมันนำเนาะ
เอาลืมเอาอันนี้ก็
ไม่ตัก
สวิงอ่ะเนาะ
ตู้ไปอีกตู้ไปอีก
โอ้งามพี่ลีดอก
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ไปเลย
เอาบัมเอาถึงหลังใช่ไหม
ทุ่มเทเต็มที่
นี่นี่นี่ตัวเป็นไง โอ้เก่งมวยมันตัวน่ะ อันไหนแม่มันตรงนี้เลย
โอ้ตัวเอฟเลยตอนนี้
ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ใส่ใส่
โอ้มันนี่ไงเอา เต้นละแม่เต้นทางหลังแม่
โอ้ยเสียไม่โตเลย โอ้ยว่าบ้านมึงเงี้ยนบ่
นอนนอนนอนดิ
โอ้ยบักหลานน้อยอีหลานน้อย
มันอยู่หมองหมองกลางเนี่ย
ไปเอามากลางนะไปไงมานี่
เห็นปะ
ไปไปไงแหไงแห
นี่มันก็ขึ้นลงมา
อืม ไงแหไงแหไปมองนี่
แห่หางงู
ไปมองนั่นน่ะไปมองกันใต้งานนั่นน่ะ
ว้ายบ้าเขาโอ้ยหา
โอ้จังมันว่ากันเฮ็ดหยังเนี่ย
อ้าวหัวไหลอีหลีบับบับ
ไหลอยู่ไปงานเนี่ย
เต็มเต็มเต็มเอากระตามา
นี่เอาคลอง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 
โอ้ยอยู่เลย
นี่ตรงนี้ไหมเอาไหมเอาไหมเอออยู่เหยียบไปเลยเหยียบไปเลย
บ่อยู่บ่อยู่
นั่นลงแหก
ไล่อยู่เลยนะ
โอ้แม่แม่อีหลี
ลูกเอาใส่แม่ได้ให้มันต้น
อะไรลูก
ผู้ใดวะเนี่ย
เอฟซีหน่อย
เอ็นซีหน่อยบ่
โอ้โหติ่มเท้าเลย
ปลาเขาเก๋
โอ้ มือทั้งสูงทั้งดีใจแท้เนาะ
อืมอืมโอ้โอ้ยูมองสันเนี่ยบามจนผือหยา
เนี่ยเรียกอยู่นะแม่นี่
นี่นี่นี่
พูดอะไรไปเขาไทยเมื่อไหร่แม่
นี่โอ้ยบามบูด้าเอาน้องชุดเอา
เอาไหมเอาไหมนึกจะโทรศัพท์เสร็จละ พูดอะไรแม่อยู่มึงอยู่ข้างอยู่ข้าง
เนี่ย ปล่อยกันคนละตัวเขา
อยู่น้ำมือแม่นี่ก็มีเนี่ย มันฆ่าไหม
ฮะ
หลายบ่ในกึมปุ่น
อะไรวะ
เอาเนี่ย
อืมโอ้น้องยุดเต็มขาพี่เลย
เอาเลยเอาไหมเอาเอาเอา
เนี่ย
โอ้เตรียมเลยไหนมาอยู่นี่
อยู่นี่ไล่เลย
เอาโถ
โอ้มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ขายไถ
โอ้
โอ้ สาวอยู่ในแหคอยกะให้เจ้าหาน้ำได้อยู่เด้อขันอยากมาน่ะ
โอ้เพีย
มามาคู่แพ้นี่ใช่กันพูดเลย
พูดอ่ะดู
โอ้ตรงงานนะแม่
โอ้เต็มเลยเพียเพีย
เขาถึงเอาโบ๊ะป้านี่น่ะ
พูดเลยพูดเลยพูดเลยงมเอาแล้วจะงมเอาอย่าไปสั่งให้จะขาด
อย่าไปซักแหกันเด้
เองมีพื้นเดียวนี่ติ
เอาเอาเอาตาม
พูดเลยโอ้ใส่เลย
ยศตามมา
มัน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 พูดเลย
ลูกค้าแม่กับพี่ดึกได้ดึกได้
โอ้ยมีตัวยังไง
เต็มตาเลยฮะ
เอามาหมุนอยู่หาแม่กับพี่
อ้าว
เพี่อู้เต็มละงมจะงมเอาจะงมเอาจะเหยียบจะงมเอา
นี่มันออกลงมานี่บำถ้าใครคึ้งตรงนี้นี่ มันลงมาจะลองนี่เลยเนี่ยอยู่
เออจะเหยียบจะงมเอาเท่านั้นเออ
โอ้ยข้าไม่
ไหลเลียวซะทั้งนั้น
โอ้
เจ้าวันดึงเอาซ้ายน้องสมา
เอามันก็รอดเลือดแห้งห้างน่ะแต่ไปซื้อ
นี่
เอามือคมนั่นสินะหมวยเออคมแหลงไปแต่มันซื้อดึกดึกมือแล้วก็เตะไปแล้วก็ปลดเอาลวด
เนี่ยพูดไหนพูดไหนเตี้ยนนี่มาเลย
เดี๋ยวพี่น้องปลาบืนครับ
อืม
โอ้เหี้ย
อืมอืม
อยู่เดี๋ยวอยู่ปากกาเลยโอ้ตัวงามโอ้โห
กูได้นะชัว ตัวยังไง
หยุดทางหลัง
อืม
กูหนังผมมาคนเดียวกันเลย
อืม
เอ้ยซุ้มสักเอาว่าคุณนะ
เอาเลยนี่นี่ดึงแหดึงแหฟากนั่นมาด้วยมวย
ดึงโป๊กไว้เออดึงแฮปโป๊กไว้เออ
มันลงห้องนี่เนี่ยมันลงป้ายาเนี่ย
ดึงแหวสิ
กูดักห้า
ดึงแฮปไปอีกดึงแฮปอีก
งาม ดึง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 เอาเข้ามาในป่าเลย
เฮ้ย
เอาเอาเข้าไปในป่า
เจ้าบ่มาเตะตอนมันพูดหาพูดหาปืนเขาไม่เก็บอยู่นะ
เออ ดึงหางนั้นมาน้ำเหจะขาด
เขามาในทรงใช่
เออ
ดึงมาบอม
ฮะ
ดึงข้างนั้นมาสุด
เจ้าเก็บอีปูป่ะ โอ้ยเจ๊ขาละครับขาละ ขาละครับขาละ โอ้ล่ะโอ้บือไปพี่ละ
เดี๋ยวมันลงมาเลยเลย
โอ้ยเจละเล่น
เธอเอามือคมไว้ไม่ค่อยยุ่มวย
มันคมมันบ่อยู่
ฮะ
ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
ตัวนี้ตัวนี้
ไปเบิ้งลูกนี่คือหนาวครับ
คมไว้มันก็ลอยมาเรื่อยๆดิไม่ได้อยู่ในนี่ดิ
มันเลยอยู่นี่แต่ว่ามันเอาบ่อยู่
น้ำขาผมก็ไม่ดักดักดัก
ขนาดร้อยดึกดักดึกดักไปอยู่
นี่นี่
นี่ดิแม่เดี๋ยวละ
มันตัวว่ามันด่างแหงห้าง
บ่เขามาในส่ง
โอ้ยว่างานเขาขาด
เราไปเก็บเห็ดนั่นได้เล่นน้ำถม โอ้น้ำควายพอนะวันนี้เนาะ
ปล่อยจ้ะแต่ว่ามันก็ยังขึ้นอยู่นี่
ป่ามาเรื่อยๆเนี่ยป่านะ อันลุงน้อยอัดให้นะครับมีซุ่มนะมีโจ๊กอ่ะ
ไหน
เศร้านะเศร้าเนาะ
โอ้ถ้าเศร้าน้ำมันแห้ง
เอ้ยเสียงอาบด้วยกันป้าเห็ดน่ะเอาหมูไปทุบเอาได้ไหม
โอ้โห
ว่าท่านเลยจวดไปแล้ว
โอ้ย
พูดนะพูดนะอยู่ข้างๆ
มันนี้มันเล็กมันไม่อยู่ปลาน่ะ
โอ้ย
พูดเลยว่าโอ้ยในป่าใหญ่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบเอาเลยอยู่อยู่อยู่เท่าเลย ปีนั้นอยู่นะแต่เตี้ยมาได้สามสิบโล มันคือป่าใหญ่สิ
นี่คันมันมีคนมาเอาก็จะได้รุ่นนั่นแหละเนี่ยเอาป่ะมีผู้ใดมาเอาปะเนี่ย
เออติดแล้ว
คอยไปเก็บเห็ด
ติดติดติดแล้ว
อย่างก็แลน้ำขึ้นเป็นชาซาขึ้นเต็มอยู่
ติดแล้วนะยี่แก่ยี่แก่ต้น
จอด เมื่อสุดเก็บเห็ดสุดหาป่าด้วยนี่
แม่นปะ ตัวใหญ่ป่ะแม่ โอ้โหปลาขาวนะพูดนะโอ้ ไปแล้ว พี่วันนี้เขามาปกทั้งมีได้วันนี้นะ เอาปลานี่แปดกัน
มันก็ไหลลงมาเรื่อยๆอยู่ที่น้ำเมนเนาะ คิดว่า
เดี๋ยวมันแรงมันลงลงเดี๋ยว
ไปไหนน้องยศ
โอ้ ซ่อนครับผม หลายครับ จับบ่เป็นน้ำเพิ่นดอก
คือจับแกให้
เริ่มวิซ่าแล้ว
ไปเที่ยวมาสองอาทิตย์ลืม
เริ่มแล้ว
โอ้โหนี่ขึ้นมาแล้วลาแล้ว
โอ้โห นางนึกเพิ่งมาแล้ว
อ่างเนาะ
โอ้ยสมารุดมือเลย
หลุดมาทางนี้นะ
แลนลง
เนี่ยหนูว่าถูกลองล่ะ ขึ้นกับยูนี่ลงกับยูนี่เนี่ยนี่หลี ขึ้นมาคือเก่า
พูดนะพูดนะพูดนะ
ไปเบิ่ง
โอ้ยอย่ามาหมุนอย่ามาหมุน
สะพอมองอันเนี่ยมองเนี่ย
ผู้ด่าผู้ด่าผู้
ไปไหนเห็นบ่ไปไหน ตัว
โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหาหมองหาหมองอยู่ดีๆกัน
โอ้
ป่าลงมานี่หมด หอมนี่หมด อ๋อบุญไม่เตี้ยกันแล้วขืนมาหาเขากับพ้องกัน
อืมขึ้นมาแล้ว
ให้ขึ้นมารถ
บามมึงดูเนี่ย
โอ้ งาม เอาเตรียมของไงเนี่ยเขาเตรียมของไงแท้ว่าเตรียมเมียพอตรงเงา
งามยังไงเฮ็ดจังไดเนี่ย ว้ายเยอะกี่ดินบุญเต็มอยู่อ๋อ
มันเต้นขึ้นบ่
จ้าบุญอ่ะดู
โอ้ยเอาแม่
นะขนาดบามบุญอ่ะบุญอ่ะเห็นปะ
พูดเหรอ
อย่างน้อยเราเอาได้แล้วแล้วมันน้อยแล้วก็ให้เฮา
นะ
มันมัน
โอ้ มันเข้าไปอยู่ในป่าแบบเอ้ย
เอาเอาดึงไปอีกดึงไปอีก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
พูดเหรอเต็มแล้วล่ะ
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันมัน
ใส่
เป็นยังไงแม่ม่วนมาครับ
โอ้ค่ะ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 
ดีก็ตึงสะดุ้งน้องนะครับ
เอ้ยยัง
ปลาปลา อู้หูบุญขึ้นมาอีกแล้วบุญ
แม่ขึ้นมาอีกแล้วของบ่ได้กักดังแล้วเนาะ
อ๋อพี่น้องกว่า ไอ้หยังมัน
พูดแล้วอู้เป็นคู่เป็นคู่เลย
โอ้มวยมาสักเอาเนี่ย
แต่นี่ยังเอามาเบิดอยู่บ้าน
แต่ว่ามันมันลุกแบบนี้
ลองเบิ่งดู
มันเป็นหลุมเป็นบ่อ
นี่นี่โอ้แม่อีหลีอยู่ในนี่ตรงนี้
นี่นี่
โอ้บางหันน่ะจะมาเบิ่งเนี่ยมื้อเช้านี่มันขึ้นบ่สะดอก
มันก็สิขึ้นอยู่เนาะ
ตัวใหญ่มันคือบางแรงอยู่นะป่านะ
มันขึ้นว่าเฮาสิไป
มื้อเช้านี่น้ำมันไหลเนาะเขาบ่เห็นบัดนี้
น้ำลาย
บ่มันก็ขึ้นตอนนี้ล่ะป่านะมันขึ้นตอน
น้ำ
บ่แม่
อือตอนมันห่วยนี่ล่ะ
มื้อเช้านี่น้ำมันไหล
ก็ไม่เสียหัวพี่เนาะ
นี่
หืม
พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
ง่าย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 ไปหน่อยนึง เดี๋ยวไปเท่าหน่อยก็ได้
แต่ว่าตรงนี้ที่หมองดักปลาเนี่ย
พูดอ่ะมันคือ
เนี่ยเห็นบ่ห้อมเนี่ยเนาะ
เอาขึ้นมาเยอะ
มันขึ้นได้ห้อมเดียวเนี่ยไม่เตี้ยเอาขึ้นไปเอา
ขึ้นมาเยอะ
เงื้อเข้าปากพอดี
เอาออกดีๆนะ
เขานี่มดพอดีเลยนะบ้างเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
ตรงไว้ตรงไว้
โอ้นั่นนั่นนั่งนั่งเอาอยู่นี่เลย
จับปลาได้งามได้กินค่ะ
ไม่ได้ได้กินติ
โอ้
ไม่ได้
ไม่เอาไม่เอาเครื่องมาโอ้เอาของเขามาตั้งไว้กลางนี่ด้วยนะแม่นะ
ไม่ได้ เพิ่นไล่กัน
อืม นี่ไหลนะ
หลายหลายว่าจับมาได้
ไม่ได้เขาต้องนั่งดักเอาสิเลย
บรรยากาศดีดีพี่น้อง
โทรศัพท์ไผเนี่ย
เก่งไหมมันโทษนะไม่ได้พาวะ
เอ้า
มันจอดอย่างนี้นะ
อืม
เอาไปนึงยศได้สูงได้อาทิตย์เราไปเลยได้อาทิตย์เรา
เออหมวยนางดักอยู่หั่นล่ะ
เยอะปลาลม
เพราะว่ามันขึ้นเด้มันบ่ได้ลงเด้
มันบ่จับปลาไม่นานบ่ได้จับหัว
คมมือลงว่ะ
โอ้นางดักปลานี่ตัวใหญ่ตัวเนี้ยของแท้ตัวเนี้ย โอ้
เอาออกตั้งแต่แล้วเนี่ย
ลอดกล้องลอดกล้อง
เพื่อโฆษณาให้พูดเพนด้าป่ะ
อืม
<laughs> ฉันนึกว่าเด็กพูดเพนด้าว่าไปส่งของมาอย่างก็เด้อ
อืม อืม แต่เดี๋ยวส่งของนะข่อยเห็นปลาขึ้นมา
โอ้ โอ้ยังไหวมาผู้เดียวอ่ะ
โอ้
โอ้
ก็ได้หลายแท้
สูงนี่นะสูงล้วนๆลูกด่างมาตั้งแต่ตัวเดียว
อืม ก็ได้ดักเอาอยู่นี่ว่าจะบ่ได้อ่ะนะ
อืม โอ้ยมันบลับกับไปแล้วหรอกนะ
อืม
มาเราก็บ่ได้งุ้มปลาดีเด้
พูดเดี๋ยวปลากันเลย
โอ้เอาไหมเอาไหมปั๊มเฮ้ยเฮ้ย
เอาแม่เอาแม่แม่ อยู่มา
เอ้ยมันปลอดไปบ่ได้อยู่แล้ว
มันนะมันมัน
บอกแล้วมันไปแต่บ่ได้เดี๋ยวแม่มันลงมาหนีหมดขึ้นกับมาหนีไปกับมาหนี
โอ้โหอยู่เต็มทางเลยเอาแม่นึกเต็มเต็ม
ขึ้นกับมาหนีลงกับมาหนีแต่เนี่ยคือมองละ
มันมันเนาะเดี๋ยวให้พี่น้องมาอีกนะเถอะ
พูดแล้ว
เต็มคลองครับเต็มคลอง
ของบ่แม่นน้อยๆโอ้ แม่เตี้ยเขาบ่ได้ไปเก็บเห็ดมาไปขัวขันสมเลยเหรอเดี๋ยวอึ่งเหมือด้ามือนี่ด้าขัวป่ามาแล้วอ่ะ อะไรนะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้สักนี่แหละเด้อพี่น้องสิฝากเป็นกำลังใจสาวเสริมแล้วกันไอ
ควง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 
เมเตียเนาะค่ะช่องอร่อยหนัวมือนี่จะลงคลิปไปพี่น้องเบิ้งเฮ้ย
โอ้ยเอาแม่แม่คุ้มเออ
ได้บ้าบ่ดันเดี๋ยวมันก็ติดมาอีกดอก เนาะค่ะท่านใดก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อค่ะสิเอาต่อกัน
มึงจะฟ้าออกตัว
ไหนอุ ไหนอุดำก็ว่าอยากงุ้มมันเนี่ยบ่มีคนไทยตั้งกล้องไม่รอด ไทยโหลดเลียดแต่พี่น้องคนมวนก็ยังนี่แหงมีเมเตียมาเล่นน้ำเองคนแหงมาก มามามาบัดเดี๋ยวเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สนิทเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สมฮักพี่น้องเด้อค่ะ
เดี๋ยวกันค่ะมาเด้อ